โอ้โหเรียบร้อย game over ล็อกกี้สีน้ำเงิน เสียยาวทีมงานน้องฟิล์ม ที่เทโหดๆ เส้นทางนี่แบบ ปราบเซียนละครับ แท็กเตอร์คูโบต้า MU 5501เทเลย ดันไม่ขึ้นครับ งานหน้าฝนต้องทำใจครับ โหดมาก มาเอาผานไถมา เอาผานดันผานดันผานไถอยู่ข้างหลัง ดีตัวเองครับ ลอยเฉพาะล้อหลังแต่มันไม่ยันตัวไปข้างหน้า เอาใหม่ ชนเลยจิ๋วชนเลย ยังไม่ขึ้นครับ สร้างจังหวะใหม่ รถไถ ยังครับ เอาละโยกได้แล้วทีนี้ โอ้เอาไหมเอาไหมถอยไป ถอยถอย ถอยก่อนถอยก่อน เอาเจียว เอาเจียวมา ดันเลยทีนี้ เอา เทเลยครับ โหดจริงๆ ไม่พังวันนี้ก็ไม่รู้จะพังวันไหนล่ะรถ ดันแทบทุกเที่ยวเลยครับ เสียวแทบทุก เส้นทาง ไปแล้ว หนุ่มจิ๋วเคลียร์ทาง อ้าวเสียตาลมาแล้ว เส้นทางใหม่ครับ นี่กะจะบุกเบิกทางใหม่เรียบร้อยครับ เกมเลยครับ ต้องเทอย่างเดียวครับ โอ้โหเส้นทางเดิมอยู่ฝั่งนี้ นี่เส้นทางใหม่ครับ เปิดฉากก็เอาเลยเรียบร้อย ไม่น่ารอดครับ ดันตามสูตร บ้าวบ้าวเรียบร้อยอีกแล้ว โอ้ มิดล้ออีกแล้วครับพี่น้อง ติดสุดเถียวเลยครับ ห้างเบิดครับเบอร์นี้รถ ออกได้บ่ล่ะบัดนี้ โอ้โห สบายสบาย ไปแล้วครับ วิ่งกันอยู่สองคันแล้วครับ บ่อทรายเสี่ยแบงค์ซับทรายทอง หลังปั๊มปตทชุมพลบุรีสุรินทร์ จัดว่าเด็ด จัดว่าโหด และก็จัดว่าได้ลุ้นกันแทบทุกวินาทีแหละครับสำหรับสองคันนี้ ย่ำทางก่อน ข้างล่างนะเป็นดินทรายครับ ดินทรายแม่น้ำมูล เป็นประเภททรายเด้านะพอจมแล้วตะกุยลงแบบ โอ้โห พื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะ จมแทบทุกจุดนะครับ สู้ๆเป็นกำลังใจ เดี๋ยวค่อยลุ้นกันต่ออันหน้าสำหรับชั่วโมงนี้ สวัสดีครับ